สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่น TikTok นะครับ มาหารายได้เสริมจากการเล่น TikTok นะครับ เดี๋ยววิธีการจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ TikTok นะครับ แอป TikTok กดเข้าไปเลยครับ กดเข้ามาอันนี้ก็จะเป็น หน้าฟีดของ TikTok นะครับ
กินข้าวกัน
จากนั้นนะครับให้เรากดมาที่โปรไฟล์ของเราเองนะครับ กดไปเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ โอเค วิธีการนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ พอเรากดเข้ามาที่โปรไฟล์ของเรานะครับ มันจะอยู่ที่หน้าวิดีโอของเรานะครับ แบบนี้นะ ทีนี้ให้เพื่อนๆนะครับ กดมาที่ตรงรูปกระเป๋า ตรงนี้นะครับ รูปที่เป็นรูปตะกร้าหรือรูปกระเป๋าเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ อันที่สองนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเห็นรายการสินค้าที่ผมทำการเพิ่มลงไปในโปรไฟล์ของเรานะครับ ทีนี้วิธีการจะเพิ่มตรงนี้ทำยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มา เลือกที่คำว่าใส่นะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดของใครนะครับ ที่เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ ที่ยังไม่มีคำว่าใส่ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ก็ให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มเติม แล้วก็ มันจะมีให้เลือกอีกต่อไปนะครับ แต่ที่ตรงเนี้ยมันมีผมเคยเพิ่มสินค้าตรงนี้เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมีคำว่าใส่นะครับ ก็ทำตามไม่ยากนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดคำว่าใส่นะครับ กดไปเลยนะครับ จากนั้นให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับคำว่าเพิ่มสินค้านะครับ เพิ่มสินค้าตรงนี้นะ แตะไปเลยครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นมันก็จะมีรายการสินค้า นะครับ ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราอยากจะเพิ่มรายการไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีบอกว่าถ้าเกิด เรานำสินค้าตัวนี้นะครับ ไปเพิ่มในรายการสินค้าของเรานะครับ แล้วมีคนมาซื้อนะครับ เราก็จะได้รับเห็นไหมครับ คอมมิชชั่นนะครับ ยี่สิบสาม เอ่อ ยี่สิบห้าจุดสามห้า นะครับ ยี่สิบห้าจุดสามห้า บาทประมาณนี้นะครับ วิธีการนะครับให้เราเพิ่ม เราก็กดเพิ่มนะครับ กดเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ กดเพิ่ม นะครับนะครับ ทีเนี้ยตรงเนี้ยนะครับ เราสามารถเพิ่มได้หลากหลายสินค้าเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็เลือกเอานะครับ อย่างเช่นผมจะเพิ่มรายการนี้อีกนะครับ มีค่าคอม สี่สิบเจ็ดจุดห้าสอง นะครับ ผมก็เพิ่ม นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าสินค้าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเมื่อสินค้าของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว สินค้าจะได้รับการเพิ่มนะครับ ก็กดตกลงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราลองกลับแบ็กกลับไปดูนะครับ ว่ารายการสินค้าที่เราเพิ่มไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปอยู่ในรายการสินค้าของเราหรือยังนะครับ กดแบ็กกลับไปเลยครับ อ่า back กลับไปอีกนะครับ นี่เห็นไหมครับ รายการที่เราเพิ่มมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะขึ้นมาอยู่ที่หน้ารายการสินค้าของเรานะครับ หากเมื่อไหร่นะครับ มีคนมากดแล้วก็ทำการสั่งซื้อนะครับ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ลองไปทำตามที่ผมแนะนำดูก็แล้วกันนะครับ จากถ้าเกิดว่าอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ